ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเพลวันติพงศ์นะครับ วันนี้นะผมจะมา พาเปิดไอหีบเซาโลกันนะครับก็เป็นผมได้ไปซื้อมาหมดตลาดเลยนะครับก็ ประมาณหกสิบเอ็ดกล่องนะครับได้จาก ได้จากคนในแคนนะครับสามสิบกล่องนะครับแล้วก็ผมไปซื้อเพิ่มอีกสามสิบเอ็ดกล่องนะเพราะว่า แต่ตอนแรกผมจะซื้อมา ร้อยห้าสิบเว้ยแต่ มันหมดนะครับหมดตลาดจริงๆนะครับก็หาได้แค่นี้ครับก็คือหกสิบเอ็ดกล่องนะครับรวมกันนะครับ ก็มาดูนะครับว่าผมจะเปิดได้อะไรนะครับแต่ที่ผมอยากได้คือปีกดำนะครับก็ ถ้าเปิดได้ปีกดำก็จะดีมากนะครับเพราะว่า ผมจะเอามาแจกคนในแคนนะครับก็เดี๋ยวขอตอบแชทแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ แฟนผมก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับบอกว่าจะทำคลิปก็งอนนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะพอผมเปลี่ยนครับนี่นะผมก็จะมา สุ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ได้เป็นเซาโลบูเตอร์นะครับก็เป็นธนูนะครับธนูเป็นธนูเซาโลนะครับ แอล สองนะครับ แล้วก็เปิดมาอีกนะครับก็เป็นเซาโลเบสนะครับเซาโลเบส แอล สองนะครับ ก็ คือ เดี๋ยวผมผมอยากรู้นะว่าไอ เป็นอะไรอะ คู่คู่ม่วงนะครับก็คือ เซาโลแฟงนะครับมันอัพได้หรือเปล่านะครับก็คือผมยังไม่รู้นะว่ามันอัพได้นะครับ นะครับเปิดต่อไปนะครับก็เซาโลแฟงนะครับแล้วก็ นี่นะครับเปิดยาวๆไปนะครับ ชิวๆนะครับ จนกว่าจะได้ปีกดำนะครับผมก็เปิดชิวๆไปนะครับ ดูครับว่าคลิปนี้จะได้ปีกดำหรือเปล่านะครับก็ ที่ผมอยากได้นะครับถ้าเป็นรูก็จะดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นตันก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดไปชิวๆครับไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับ นี่นะครับก็มี คนในกิวนะมาช่วยทำกำลังใจนะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะนี่นะครับ ก็คือมา ยืนเป็นกำลังใจนะครับ นี่นะโอ้โหดูดูดูของนะครับดูของ คืออย่างเยอะนะครับเปิดแค่นิดเดียวนะครับกด skill ผิดนะครับ อ๋อ พี่พี่ออสหายนะครับ ผมก็เปิดต่อไปนะครับห้าสิบสองแล้วนะครับ ก็จะเปิดต่อนะครับ ผมก็เปิดมา ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ เก้ากล่องหรือเปล่าจาก จากห้าจากหกสิบเอ็ดนะครับ ก็ เหลือห้าสิบเอ็ดนะครับ เปิดไปสิบกล่องแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ยังไม่มีวี่แววของปีกดำเลยนะครับ ก็เปิดชิวๆไปนะครับ นี่นะครับก็สายชิวเนาะ นี่ครับเดี๋ยว ถ้า ผมเปิดครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำกิจกรรมนะ เป็นกิจกรรม แจกเป็นหินนะครับ มีซาลูน่านะครับ ผมก็จะแจกหนึ่งเม็ดนะครับ เพราะว่าผมมีในตัวหนึ่งแค่หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วคนในกิว เทรดมานะครับ ก็ นี่นะผมก็จะให้ของไปนะ เป็น ของที่สุ่มได้นะครับ ก็จะให้ไปนะครับ คือมันมีเยอะเกิน เยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินจัดจัด เอาของเต็ม นี่นะครับ ก็ มีมีซาลูน่าอยู่นะครับหนึ่งเม็ดนะครับ ก็ นี่นะครับ เทสให้ป่านันก็ได้ครับป่านันป่านันไปเทสกับคนอื่นนะครับ ก็เอา เทสให้ใครดีทีนี้ สุ่มต่อนะครับ นี่ไง เทสให้แอบแสบสวย เทสได้นะครับ เพราะว่าของของมันเยอะเกินนะครับ มันสุ่มไม่ได้นะสุ่ม คือเดี๋ยวมันก็เต็มอีกนะครับ เนี่ยต้องเทสของไปก่อนนะครับ ยาวๆไปครับ รู้สึกว่าพี่ออสจะหายนะเนี่ย พี่ออสหายไปไหนเนี่ย รู้สึกว่าเน็ตพี่แกไม่ค่อยดีนะครับ เอา เอาไม่รับเทรดนะครับเอา อ่านั่นไงพี่ออสมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเน็ตเขาน่าจะไม่ดีจริงๆนะครับ ก็ นี่เดี๋ยวเปิดต่อนะครับ มาดูนะว่าผมจะได้ปีกดำหรือเปล่านะครับ จากหกสิบเอ็ดกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอตอบแชทแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยผมว่ามันต้องมี มันต้องมีสักสักกล่องนั่นแหละที่จะได้ปีกดำอ่ะ มันต้องมีแล้วแหละ ถ้าไม่ได้ก็คือเกินนะครับหกสิบเอ็ดกล่องไม่ได้ปีกดำก็คือเกินนะครับ เกินไปนะครับ มันต้องได้อ่ะผมคิดว่านะ นี่นะครับก็ สุ่มไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จากเท่าไหร่อ่ะ จากหกสิบเอ็ดนะครับ เหลือ สี่สิบกล่องสามสิบเก้านะครับ ก็ ก็คือ สุ่มไปค่อนข้างเยอะใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็ ปีกดำยังไม่มาเลยนะครับ นี่ก็คือกล่องเขียนนะโอ้โหของเต็มนะก็ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทรดให้คนในกิวแล้วกันนะครับ นี่ไง อ่าเดี๋ยวให้ ให้ของพวกนี้ไปนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถามคนในกิวด้วยนะว่ามันอัพไอ้อันนั้นได้ไหมนะอัพ ซอโลแฟงได้ไหมนะครับก็ถ้ามันอัพได้ก็จะดีเลยครับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอัพซอโลแฟงนะครับถ้าอัพได้นะครับแต่ถ้า มันอัพไม่ได้ก็คือ จบจัดนะครับ เนี่ยก็ขอเทรดของให้ก่อนนะเพราะว่าของเต็มนะครับ ขอเทรดของแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง เทรดอีกนะครับก็เพราะว่า มันเยอะเกินนะครับเกิน แต่ส่วนมากผมก็จะได้รูนะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ดวงดีนะครับ สุ่มได้แต่รูนะครับตันก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับก็ขอเทรดแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ผมเก็บเสาโลแฟงไว้นะเพราะว่าผม กะว่าจะเอาไปอัพนะครับไม่รู้มันจะอัพได้หรือเปล่านะครับถ้ามันอัพไม่ได้ก็จะแจกนะครับแจกให้กับ ผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็แจกให้คนในกิลด์ครึ่งหนึ่งนะครับแล้ว เดี๋ยวจะไปแจกให้ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีของนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจกให้ดูนะครับ เป็นแบบ แจกของพวกนี้นะครับก็คือ เป็นของที่ผมคิดว่า ถ้าเยอะๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ผมผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เนี่ยก็สุ่มต่อนะครับ นี่ไงเซาโลแอทแทกนะครับก็เป็นดาวกระจายนะครับ นะครับก็เป็นเซาโลบูสเตอร์นะครับ สุ่มไปอีกนะครับก็เป็นเซาโลเบสนะครับ สุ่มไปอีกก็เป็นเซาโลแอทแทกอีกละ ก็คือผมว่าดาวกระจายออก ออกก็บ่อยนะครับกับแต่เซาโลสติ๊กก็ออกบ่อยเกินนะครับ ปีกดำจะตกไหมนะ สุ่มมาครึ่งหนึ่งแล้วปีกดำยังไม่ตกเลยนะครับก็คือ เนี่ย นี่ปีกอะไรเนี่ยปีกขาวหรือเปล่าครับ ใช่เลยใช่เลย ใช่เลยปีกขาวปีกขาวตกแล้วนะครับแต่ปีกดำยังไม่ตกนะปีกขาวตันด้วย เกิน ให้ทั้งทีก็ให้รูมาเลยไม่ต้องให้ตันหรอกเสียเวลากดนะครับก็ แต่ตอนแรกตอนแรกคือผมจะกดแบบ ร้อยห้าสิบไงคือแบบ อยากเปิดแบบสักร้อยห้าสิบกล่องแบบนี้แต่ ผมไปหามาแล้วมันแต่มันไม่มีนะครับมันมี ขายในตลาดแค่สามสิบเอ็ดกล่องนะเพราะว่ามันน่าจะมีคนแบบ ซื้อไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่า แต่ผมก็ อันนี้ก็แพงนะครับที่ผมซื้อมานะครับสามสิบเอ็ดกล่องนะครับตกอยู่สี่ร้อยกว่า เอ็ม นะครับเพราะว่า ผมซื้อกล่องละสิบห้า เอ็ม นะเพราะว่าเอามาทำคลิปนั่นแหละครับ เพราะว่าอันถูกๆมีคนซื้อไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีพี่ออสช่วยอีกครึ่งหนึ่งครับออกช่วยอีกสามสิบกล่องนะครับก็เลย ได้มาหกสิบเอ็ดกล่องนะครับ เนี่ยผมก็จะบอกว่าถ้าได้ปีกดำก็จะแจกนะครับแจก แจกให้คนในกิลด์นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นเซาลูบูเตอร์นะครับ สุ่มไปอีกนะครับ เหลือยี่สิบเอ็ดกล่องแล้วเปิดไปสี่สิบกล่อง ได้นะครับก็ ชิวๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ของแบบนี้เรารีบไม่ได้นะของเต็มอีกแล้วเราเดี๋ยว เทรดของก่อนนะครับ นี่นะก็ขอเทรดของแป๊บนึงนะครับของเต็ม ขนาดผมเอาของผมไว้ ไว้ที่แบบคนในกิวแล้วนะไว้ที่คนในกิวคือแบบ เยอะนะครับแล้วก็มาเปิดกล่องนะ ยังเต็มมาครับ คิดดูนะว่าคือแบบ ดูนะครับว่ามันเยอะขนาดไหนครับให้ดูนะครับว่าเยอะจริงๆนะครับเปิดแบบโคตรเยอะนะครับ ถ้าร้อยห้าสิบกล่องก็จะจะเยอะประประมาณไหนอะคิดดูนะครับ ถ้าเปิดร้อยห้าสิบกล่องนี่น่าจะมีขายทิ้งบ้างอะคิดว่าอาวุธนะ น่าจะมีขายแบบตันทิ้งเลยอะ งั้น ไม่พอใส่แน่นอนนะครับเพราะว่า มันเยอะจริงๆนะครับ แต่ใจหนึ่งผมก็ไม่อยากขายนะครับ ผมก็เลยเออแจกดีกว่านะเพราะว่าถ้าแจก ก็คนที่แบบ คนที่เขาไม่ได้ใช้เขาก็จะไปแจกต่ออะไรแบบนี้นะครับ แล้วของส่วนมากผมก็มันผมก็ชอบแจกอยู่แล้วนะครับชอบแจกของนะครับก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่นะ สุ่มชิวๆไปนะครับหาปีกดำนะครับผมมาลองดูเฉยๆนะว่าเออ ปีกดำมันจะสุ่มยากไหมนะครับเห็น เห็นว่าเปิดกันเป็นร้อยๆกล่องไม่ได้นะไม่ได้รู้นะครับก็คือได้แต่ตันอะไรประมาณนี้ครับก็ก็อยากลองนะว่ามัน เปิดยากจริงเปล่าอะไรแบบประมาณนี้อยากลองดีอ่ะ แล้วก็ จัดไปนะครับ นี่นะก็เทรดของจะหมดแล้วนะครับ รอ เรามาสุ่มต่อกันดีกว่าอีกยี่สิบกล่องครับ ให้ดูนะว่าจะได้ปีกดำรูหรือเปล่านะครับ เปิดชิวๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ มีกำลังใจอยู่ นี่นะครับ ก็ มีคนในกิลด์นะครับที่ดีนะครับ มาอยู่มาอยู่เป็นกำลังใจนะครับ ก็คือไม่เหงาเลยนะครับ ที่ดูนะครับ ก็คือพิมพ์กันตลอดนะครับ ไม่เหงานะครับ ผมก็จะเปิดแบบเร็วๆเลยนะครับ ให้แบบ นี่เนี่ยผมขอเทรดให้พี่ออสก่อนนะครับ <coughs> พี่ออสแกเน็ตไม่ดีไง ตอนแรกผมจะเทรดให้หลายรอบละ แกเน็ตไม่ดีนะครับ หรือว่าแกไม่รับไม่รู้นะครับ ไม่รับเทรดหรือเปล่า หรือว่าแกเน็ตไม่ดีไม่รู้นะก็ เดี๋ยวเทรดให้ไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็ผมก็จะสุ่มแบบยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยว ขอพิมพ์แป๊บนะครับ ขอถามแป๊บนะครับว่า คู่ม่วงอัพได้ไหมนะผม ผมอยากรู้นะครับ ว่าเออมันอัพได้ไหมอะไรแบบนี้นะ แต่ผมไปเห็นแบบ อะไรอะไปเห็นแบบ ที่ไหนวะ ผมไปเห็นที่เมืองอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนมันจะมี บอกว่าเซาโลแฟงอัพได้นะครับ ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูดีๆแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะว่ามือมันอัพได้จริงไหมนะครับ ผมก็ นี่นะ ผมก็จะเปิดแบบรัวๆเลยนะครับ ก็ ถ้าผมเปิดครบ เปิดครบไปอ่ะ เปิดครบอีกเก้ากล่องครับ ของผมก็จะเต็มพอดีนะครับ ก็คือจะเป๊ะพอดีนะครับ นี่นะครับ ก็ เปิดไปนะครับ อีกแปดกล่องนะมาลุ้นกันนะครับ ว่าปีกดำจะตกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็คือ สาวโลสติ๊ก มาอีกหกกล่องนะครับ ก็สาวโลแฟงนะครับ ปีกดำจะไม่ตกจริงๆเหรอ สาวโลแอทแทกโอ้โหมาเยอะเกิน ปีกดำจะไม่ตกจริงๆเหรอ นี่ไง ปีกดำตกแล้วนะครับ ก็ กว่าจะตกนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันตันหรือรูนะครับ ก็ นี่นะครับ อ๋อ ตัน นี่ครับ มาแล้วนะครับ กว่าจะได้นะครับ ถือว่าประมาณ หกสิบกล่องนะครับ ก็ เปิดจากหกสิบกล่องนะครับ ผมเปิดไป เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือประมาณสามกล่องนะครับ ก็ ผมเปิดไปทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบแปดกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ห้าสิบ ห้าสิบแปดกล่องนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็คือ ยากจริงๆนะครับ กว่าจะ ก็จะสุ่มได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ป๋านานะเปิดอีกกล่องหนึ่งนะครับ เหลือสองเนี่ยนะครับผมบอกไปนะว่าเหลือสองใบนะครับ คนนี้เขาเทสกันอยู่นะครับเออผมก็เลย นะครับเดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับ ว่าปีกดำจะตกอีกไหมไม่ตกนะเดี๋ยวผมจะแจกของแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแจกของแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มกิจกรรมกันนะครับ นี่นะผมก็ ทุกคนครับ ใครอยาก อยากได้ปีกดำมั่งนะครับผมก็จะถามนะครับ ว่าใครอยากได้ปีกดำมั่งนะครับ ผมก็จะให้คนที่อยากได้จริงๆนะครับ นี่นะครับผมขอเปลี่ยนของแป๊บนึงนะครับงั้นผม เทรดปีกดำให้ไม่ได้นะลืม ลืมถอดปีกดำเอา เดี๋ยวนะขอถอดปีกดำแป๊บนึงนะครับ แต่ดูก็เท่นะครับก็เท่อยู่นะครับแต่ สำหรับผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซฟแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เท่แล้วนะสำหรับผมนะครับก็ ประมาณนี้ก็คือเท่แล้วนะครับนะเราแล้วผมก็จะมา พาคนในกิลด์ตอบคำถามกันนะครับแบบ ตอบคำถามแบบไม่ยากนะแบบคำถามแบบง่ายๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะตอบได้ไหมครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อย ทุกคนในกิลด์น่าจะไม่รู้นะว่าคำถามที่ผมจะถามมัน ทุกคนน่าจะไม่เคยเจอมานะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะ เทรดปีกดำให้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะว่า จะเทรดให้ใครดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ให้ป๋านันใช่ไม่ใช่ ให้พี่ออสดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวผมขอ ให้พี่ออสละกันนะครับ ก็เป็นว่าผมให้